ภายใต้แสงแดด อันแผดเผากลางหมู่บ้านเล็กๆในพื้นที่ อันแห้งแล้งยังคงมีชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอย่างเรียบง่าย ครอบครัวหนึ่งพ่อ แม่ ลูกชายและลูกสาวมารวมตัวกัน ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วย ความคาดหวังอย่างเหนื่อยล้า ราวกับกำลังรอคำตัดสิน ผู้ส่งสารปรากฏตัวขึ้น เพื่อเป็นผู้บอกเหตุแห่งโชคชะตา ซึ่งถือข่าวที่อาจเขียนเรื่องราวของพวกเขาขึ้นใหม่ ขณะที่ข้อความถูกเปิดเผย ความหวังอันเบ่งบานก็เริ่มปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา เหมือนกับดอกไม้อันบอบบางที่แทงทะลุพื้นดินที่แตกร้าว พื้นดินอันกว้างใหญ่บนภูมิประเทศอันแห้งแล้ง จะสามารถกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหรือไม่ นั่นคือความหวังของพวกเขา ดวงตาของพวกเขาสบกันราวกับเป็นซิมโฟนีแห่งความฝันอันเงียบสงบ สะท้อนถึงอนาคตที่ถูกวาดด้วยสีสันอันสดใสของความเป็นไปได้ ที่เพิ่งค้นพบบนพื้นที่อันอ้างว่างรถคันเก่าๆได้ขับผ่าน และก็ดับลงท่ามกลางความว่างเปล่าเงียบสงัด ครอบครัวปรากฏตัวขึ้น ใบหน้าของพวกเขาสะท้อนถึงทิวทัศน์ส่วนกลางที่ทอดยาวสุดสายตาเบื้องหน้าพวกเขา ชายหนุ่มโกรธและระบายความรู้สึกของเขาต่อพระผู้เป็นเจ้าบนท้องฟ้าที่ให้พวกเขามา แค่พื้นที่ว่างเปล่าอันแห้งแล้ง และความยากไร้ต่อครอบครัวเขา แต่ผู้เป็นแม่ยังนิ่งเฉย และเงียบสงบเขายังคงคิดบวกอยู่เสมอว่า นี่คือบททดสอบของชีวิตในการที่จะเติบโตต่อไป ลูกชายโต้ตอบด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความยอมแพ้ ไม่มีอะไรจะทำแล้ว มันเป็นเพียงหิน เราควรขายมันทิ้งแล้วจบจบไป แม่คิดนึกขึ้นได้ว่าในอาณาจักรรอนแห่งนี้ มีเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา และจะช่วยเหลือผู้คนในยามที่พวกเขาลำบาก ถ้าผู้คนสามารถตอบคำถามเทพได้ และในวันต่อมาอีเม่และอีพ่อผู้ ซึ่งแบกความหวังทั้งครอบครัวไว้นั้น ได้เดินทางเข้าสู่ป่า เป้าหมายของพวกเขานั้นคือภูเขาแห่งทวยเทพ อีแม่บอกกับอีพ่อว่า ความสูงสั่นของภูเขานั้น คือบททดสอบของผู้คนที่จะพาไปสู่วิหารแห่งทวยเทพ ถึงแม้ว่าการเดินทางจะแสนยากลำบากแต่ด้วยความมุ่งมั่น และความตั้งใจของอีพ่อ และอีแม่ในที่สุด พวกเขาก็สามารถพิชิตจอมภูเขาได้ อีแม่เอ่ยขึ้นมาว่า นี่ละอีพ่อ เอ้ย สุดท้ายเฮาก็มาฮอดจอมภู จนได้มันบ่มมีอย่างกินความสามารถหาวดอก ทั้งสองเดินเข้าไปในวิหารอันกว้างใหญ่และเงียบสงบ แสงแดดค่อยๆสาดส่องเข้ามาภายในวิหาร ทำให้ทั้งสองคนเห็นรายละเอียดและความงดงามของวิหารนั้น เทพปรากฏตัวต่อหน้าครอบครัว พร้อมส่งรังสีแสงอันอ่อนโยนและเหนือจริง เทพถามว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตคืออีหยัง เทพถามต่อไปว่า เคล็ดลับของความสุขคืออีหยัง และเฮาจะเอาชนะความยากจนได้แนวใด โคมไฟส่องแสงอันอบอุ่นไปทั่ววิหารโบราณ ซึ่งมีเงาที่เต้นรำไปตามผนังแกะสลัก ปกคลุมครอบครัวด้วยความคาดหวังอย่างเงียบสงบ ภายใต้แสงนวลอ่อนๆของวัด ครอบครัวต่างแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบขณะ ที่เสียงของผู้บรรยายก้องดังว่า ครอบครัวคือสิ่งที่มีค่าที่สุด เมื่อเงาเริ่มหนาขึ้น ความสามัคคีของครอบครัว ก็แข็งแกร่งขึ้น เน้นย้ำด้วยคำพูดของผู้บรรยาย การแบ่งปันคือความลับของความสุข เสียงของผู้บรรยายสะท้อนออกมาว่า การทำงานหนักและการช่วยเหลือซึ่งกัน และการเอาชนะความยากจนได้ ในขณะที่เสียงกระซิบแห่งความหวังของครอบครัว ดังไปทั่วพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ครอบครัวนี้ซึ่งรวมกันเป็นหนึ่งด้วยความหวัง และมรดกทอด ยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งท่ามกลางสายลมที่พัดผ่าน ความผูกพันของพวกเขาไม่สั่นคลอนในออหมอของวิหาร เทพยดายน้อยปรากฏตัวขึ้น พร้อมเป็นสักขีพยานแก่คำตอบของพวกเขา โดยเฉพาะเหล่าเทพยดาเด็กๆที่เห็นอีพ่อได้อีแม่ปรากฏขึ้นนั้น พวกเขาและรู้สึกอบอุ่นต่อท่าทีและน้ำเสียงของอีพ่อและอีแม่ เพลงผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกตื้นตันต่อความภักดีและความตั้งใจของสองคน เสียงของเทพเจ้าดังไปทั่ววิหาร ความทุ่มเทของคุณทำให้ฉันพอใจ ฉันขอมอบพรให้คุณ ภายใต้ท้องฟ้าที่ร่ำให้ด้วย เวทมนต์ดินแดนรกร้างสั่นสะเทือน รอคอยการเกิดใหม่ มิตรผลที่ปล่อยลงมาเปรียบเสมือนการชำระล้างความแห้งแล้ง และความยากไร้ และทำลายหินก้อนใหญ่ให้เป็นผงธุลี ดินที่แห้งแล้งตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน ดื่มด่ำกับสายฝนอันวิเศษ จนกลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ อีพ่อและอีแม่หันหน้ามองกันรู้สึกตื้นตันได้ประหลาดใจต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมรู้สึกขอบคุณต่อเทพผู้ยิ่งใหญ่บนสรวงสวรรค์ พวกเขาได้แต่คร่ำครวญถึงสิ่งที่จะทำว่าจะปลูกพืชอะไร จะเลี้ยงสัตว์ประเภทไหนบนพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้ ในดินแดนอันแห้งแล้งแห่งนี้ มีป่าวาติหารีที่ผลิบาน วาดภาพดินแดนแห่งความหวัง และความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุด หนึ่งปีต่อมา สวนของครอบครัวก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่เติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ภายใต้ดวงอาทิตย์อันอบอุ่น ชาวบ้านหยุดชะงัก ใบหน้าของพวกเขาแสดงถึงความเกรงขาม และความเคารพเมื่อพวกเขาเห็นความสำเร็จอันล้นเหลือของครอบครัว เสียงหัวเราะเต้นรำไปตามสายลมในขณะที่ครอบครัวเดินไปรอบๆ สวนของพวกเขา หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุข และความพึงพอใจ ครอบครัวนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และสมหวังเสมอ โดยรำลึกถึงของขวัญจากเทพเจ้า และยึดถือคุณค่าที่ทำให้ตนประสบความเจริญรุ่งเรืองเช่นนี้ ขอบคุณฝากกดติดตามด้วยนะครับ